พิเศษ Suzuki Celerio Compact Car สุดคุ้มค่า ขับสนุกคล่องตัว ประหยัดน้ำมันมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร โปรโมชั่นผ่อนสบายเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki หรือว่าที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ FIFA Online สี่ Winter Update อัปเดตใหม่ เปิดประสบการณ์ใหม่ มาพร้อมกับนักเตะระดับตำนานอย่างโรนัลโด อาร์ ไนน์ ในคลาส Icons พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้ววันนี้ กดโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ INS มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา ใส่สบายดูดี มี เจ็ด สีจัดเต็มให้เลือกสรร ตัวละเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ซื้อครบ ห้า ตัวส่งฟรี แต่สำหรับใครที่ชอบลุ้น จัดกันได้กับกล่อง Mystery Box สุ่ม ห้า สีในกล่องหรรษา ห้า ตัวเพียง หกร้อยสี่สิบเก้า บาท พร้อมแถมอีกหนึ่งตัวเป็น หก ตัวจัดเต็มกันไปเลย ใครสนใจไปได้ที่เพจ Ins Apparel ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีกหนึ่งค่ำคืนของ matchday ครับ นัดแรกประเดิมปีใหม่ที่กองทัพปีศาจแดงเตรียมเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส นัดแรกถ้าใครจำกันได้นะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับ เกมที่โมลินิวส์ทีมหมาป่าทำได้ดีมากๆ ก่อนที่สุดท้ายนะครับจะมาโดนช็อตเด็ดลูกยิงของเมสันกรีนวูดจัดการไปได้ รอบนี้ครับแฟนๆอยากเห็นยูไนเต็ดเนี่ยจัดวูฟให้หนักไปเลย ถึงวูฟจะไม่เคยง่ายนะครับ แต่เราก็อยากเห็นทีมของเราเนี่ยเข้าฟอร์มอีกสักนัดครับ อย่างน้อยยิงให้ได้เยอะๆ เหมือนกับช่วงต้นเกมนัดเจอเบอร์ลี่แล้วกันนะครับ พูดถึงตัวผู้เล่นที่ราฟ รังนิกเตรียมใช้ในเกมนี้น่าแปลกนิดหน่อยนะครับที่ขาดเซนเตอร์แบ็กไป สาม คน จากภาพที่นักข่าวเนี่ยเก็บได้ที่โรงแรมเก็บตัวนะครับ ทั้งแฮร์รี่แม็กควาย วิกตอร์ลินเดเลิฟ แล้วก็เอริกบายี่ ไม่มีนักข่าวเก็บภาพได้เลยนะครับ ในรายของบายี่เนี่ยเจ็บเล็กน้อยจากเกมก่อนนะครับ และพอจะเข้าใจได้ว่าเขาเนี่ยต้องเตรียมไปแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์อยู่แล้ว ส่วนลินเดเลิฟเนี่ยน่าจะยังฟื้นฟูร่างกายจากโควิดนะครับ แล้วก็ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ ที่น่าสนใจคือไม่มีแม็กควายครับ นั่นหมายความว่ารังนิกจะทำตามเสียงของแฟนบอลบางส่วนที่มองว่าน่าจะ drop กัปตันให้พักไปเลยบ้างหรือเปล่า เพราะฟอร์มพักหลังของกัปตันเนี่ยออกทะเลจริงๆ ยาวไปถึงการขอเปลี่ยนกัปตันทีมจากแฟนบอลเลยครับ คือเราไม่ไหวกันแล้วนะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าแม็กไกวไม่อยู่ลินเดเลิฟไม่อยู่บายี่ไม่อยู่ ก็อาจจะเป็นโอกาสครั้งแรกที่ฟิลโจนส์จะได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงหรือเปล่า โดยจับคู่กับราเฟลวาราน คือนัดสุดท้ายนะครับที่ฟิลโจนส์ได้โอกาสลงสนามเนี่ยนะฮะ เจ้าของฉายาบอสเทพหรือว่าบิ๊กบอสแห่งความเทพเนี่ยลงเล่นชุดใหญ่ฮะวันที่ ยี่สิบหก มกราคมปี สองพันยี่สิบ เกม เอฟ เอ คัพกับทราเมียร์โรเวอร์สเมื่อ สอง ฤดูกาลที่แล้ว นี่คือเกมสุดท้ายครับ ที่โจนส์ได้ลงเล่นในฐานะการเป็นตัวจริงฮะ คือถ้าจันป่าราฟรังนิกส่งโจนส์ลงตัวจริงจริงๆเนี่ยถือว่าเสี่ยงมาก แต่ก็นั่นแหละครับ แม้ว่าจะเจ็บเข่ายาวไปแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณก็ยังสู้แล้วก็มี passion เสมอ ไม่แน่ครับว่าเฮียฟิลอาจจะกลับมาพร้อมกับฟอร์มที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมล่ะครับ กับสถานการณ์ล่าสุดในตารางคะแนนนะครับ แน่นอนนะครับว่ายูไนเต็ดมองไปถึงการเกาะ top four ก่อน เรามี สามสิบเอ็ด คะแนนจาก สิบแปด นัดนะครับ และถ้าชนะนัดตกค้างได้ทั้งหมด คือเตะตามโปรแกรมได้เต็มๆที่ ยี่สิบเอ็ด นัดเนี่ยทีมจะมี สี่สิบ คะแนน แล้วก็ตามหลังเชลซีอันดับสองแค่ สาม แต้ม สมมุตินะครับว่าลิเวอร์พูลเตะนัดที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ชนะเนี่ยเราก็จะตามลิเวอร์พูลที่ ห้า แต้ม อยากให้ทุกคนฟังไลฟ์ Transfer Center นะครับ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สอง มกราคมจังเลย แต่ผมจะพูดอีกครั้งตรงนี้นะครับว่า โอเคแหละ top four เนี่ยเราต้องเอาให้ได้ แต่ว่าเนื่องจากทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลเนี่ยช่วงนี้ทำแต้มหล่นเป็นว่าเล่นเลยนะครับ เราสามารถมองถึงการไปบี้กับกลุ่ม top three ได้ อาจจะมีสเปอร์ที่มีสิทธิ์ทำแต้มได้เหนือกว่ายูไนเต็ดก็จริงนะครับ แต่เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดต่อไป การไปลุ้น top three ที่ว่าเนี่ยแน่นอนแล้วครับ การได้แชมป์คงจะเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่าแมนซิตี้ทำแต้มไปไกลมากแล้ว แต่ว่าเราก็ควรจะตั้งเป้าให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และจากเงินเสริมทัพในฤดูกาลนี้การจบแค่ top four คงจะเป็นเป้าหมายที่ต่ำเกินไปใช่ไหมครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เข้าใจสภาพทีมนะครับว่าทีมยังไม่มีความสมดุลเท่าไหร่ แต่ถ้ารังนิกปรับทีมให้เข้าที่เร็วขึ้น เก็บแต้มได้มากขึ้นเนี่ยยูไนเต็ดก็มีโอกาสจบในอันดับที่เราต้องการได้ และมันควรจะสูงกว่า top four ละครับ ตลาดซื้อขายเปิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ แน่นอนนะครับว่าตำแหน่งแฟนๆอย่างเราต้องการมากที่สุด คือมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งณตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับ แต่ดูบอลกับแนทเองก็เชื่อว่ารังนิกกำลังทำงานอย่างหนักแน่ๆสำหรับการเสริมตำแหน่งนี้ ชื่อของรูเบนเนเวสและออเรเลียงชัวเมนี่ยังอยู่ใน list ไม่แพ้บูบากากามาร่าและอามาดูไฮดาร่าขณะที่ตำแหน่งตัวรุกน่าสนใจตรงการหาตัวแทนอองโตนี่มาซิยาล่วงหน้า มีกระแสโยงจากสื่อดันกระทิงดุนะครับ โดยเฉพาะมาเตโมเรโต ผู้สื่อข่าวระดับสูงสายข่าวแอตเลติโกมาดริดซึ่งพอเชื่อถือได้ในสายข่าวสเปนครับที่ระบุว่ายูไนเต็ดนั้นติดต่อไปยังตัวแทนของอุสมันเดมเบเล่จริง กระทั่งข่าวลือจากสปอร์ตนะครับซึ่งเชื่อถือได้น้อยฟากสเปนครับที่บอกว่าทั้งบาร์เซโลนาและยูไนเต็ดอาจจะคุยดีลแลกตัวมากับเดมสลับกันนะครับ อันนี้เชื่อถือได้น้อยนะครับต้องบอกก่อนเลย ซึ่งดีลเดมเบเล่เนี่ยถ้าเกิดขึ้นจริงแฟนยูไนเต็ดไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเดมเบเล่เจ็บบ่อย จนทุกคนเนี่ยชินกันไปแล้ว แต่ว่าถ้าจะดึงมาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเซอร์ไพรส์ตัวโจ๊กเกอร์ของทีมมากกว่าที่จะเป็นตัวหลัก หรือว่าตัวที่ตั้งความหวังได้นะครับ แต่ว่าเนื้อแท้ของฟอร์มต้องบอกว่าเดมเบเล่คือปีกที่เลี้ยงกินตัวได้ดีที่สุดคนหนึ่งของยุโรปเลย ตั้งแต่สมัยที่เล่นในกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วนะครับ ส่วนอีกหนึ่งนักเตะที่สื่ออาร์เจนตินาเล่นข่าวกันแบบถล่มทลายเลยนะครับ ก็คือฮูเลียน อัลวาเรส ตัวรุกสายโฉบจบสกอร์ของริเวอร์เพลทที่ในที่สุดเนี่ยสื่อของยุโรปก็เริ่มเล่นข่าวแล้วนะครับนำโดยอัลเฟรโด เพดูล่าสื่อระดับ tier สามจากอิตาลีครับสำนักกาเซตาเดโลสปอร์ตที่ระบุนะครับว่ายูไนเต็ดมีการติดต่อกับเอเย่นของอัลวาเรสจริงครับ ฉะนั้นณตอนนี้ก็สรุปได้ว่ากับข่าวที่ออกมาเนี่ยรังนิกก็มองไปถึงการหาตัวแทนของมาซิยาลก่อน ซึ่งนั่นก็คือทั้งชื่อของเดมเบเล่แล้วก็อัลวาเรสครับ เรื่องมาซิยาลก็แน่นอนนะครับว่ารังนิกตอนนี้นักข่าวก็ถามเขานะครับว่าสรุปแล้วมาซิยาลเป็นยังไงในมุมมองของคุณ รังนิกก็ตอบตรงไปตรงมานะครับว่าตัวนักเตะขอย้ายครับ ฉะนั้นมันก็จบครับ มันก็คือการรอแยกทางไม่ต้องใส่ชื่อเข้ามาในทีมแล้ว ตัดชื่อออกจากทีมไปเลยแฟร์ๆดีครับ ส่วนคนที่รังนิกอยากจะให้อยู่ต่อแล้วก็ไม่ปล่อยตัวเขา confirm ชื่อทั้งดอนนี่แฟนเดเบกแล้วก็เอดินสันคาวานี่พูดเหมือนกันนะครับว่านักเตะทั้งสองคนนี้ต้องอยู่กับทีมต่อไปครับสำหรับดอนนี่เนี่ยเราเพียงแต่หวังว่ารังนิกเนี่ยจะให้โอกาสเขาลงเล่นบ้างไหนๆเนี่ยก็ไม่ให้ย้ายแล้วนักเตะก็อยากลง ฉะนั้นก็ส่งเขาลงสัมผัสเกมบ้างเถอะนะครับจันป่าครับสำหรับท่านในพรานนะครับที่เกมคืนนี้เจอวูฟเนี่ยเขามีโอกาสลงตัวจริงต่อคู่กับคริสเตียโนโรนัลโด ก็มีช็อตประทับใจครับที่ไม่ค่อยมีใครสังเกตเท่าไหร่ในเกมเจอเบอร์ลี่กับช็อตประตูขึ้นนำของสกอตแม็กทูมิเน่คือตอนที่สกอตตี้ยิงเข้าเนี่ยเขาก็ไปดีใจกับแฟนบอลที่มุมธงใช่ไหมครับกล้องก็ไปจับที่มุมธงของสกอตแม็กทูมิเน่หมดเลยแต่ว่าตรงกลางประตูครับท่านนายพรานของเรากำหมัดเฮแล้วก็ดีใจสุดเหวี่ยงอยู่คนเดียวครับนี่อาจจะเป็นคำตอบนะครับว่าทำไมแฟนๆอย่างเราเนี่ยถึงรักคาวานี่มากและทำไมรังนิกถึงไม่ให้คาวานี่ย้ายออกไปครับ passion ของการเป็นผู้ชนะความเป็นมืออาชีพและก็ฝีเท้าระดับโลกเนี่ยมันตอบคำถามให้แฟนปีศาจแดงได้รู้ครับว่าเอดิเนี่ยมีความหมายกับพวกเราชาวยูไนเต็ดมากแค่ไหนเราไม่ได้หวังให้คาวานี่อยู่ต่อในฤดูกาลหน้านะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยขอแค่ให้สู้ไปด้วยกันจนจบฤดูกาลนี้แค่นี้ครับพวกเรากองทัพปีศาจแดงก็มีความสุขมากแล้วล่ะครับผมฝาก เจ วัน Club Open Chat สังคมที่น่ารักของแฟนปีศาจแดงนะครับกดไป add เข้ากลุ่มกันได้เลยสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา